สวัสดีค่ะเต็นท์ก้านเจริญยนต์สาขาข้างตะวันแดงนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่จะพามาชมนะคะ คันนี้เป็นรถรุ่น Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ ปี 2562 นะคะ คันนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในตัวรถแล้วก็ชมรอบๆคันกันนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่าย เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะคะ ไมล์น้อยปี 62 นะคะคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ มีภายในนะคะ ใหม่สะอาดน่าใช้งานมากเลยนะคะ ลูกค้า ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพไหนก็สามารถออกได้ค่ะ Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ ปี 2562 ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามไปที่เพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเซลล์ตามเบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้นะคะ สาขานี้เราอยู่ติดกับตะวันแดงนะคะเต็นท์ของเราจะมีอยู่ 2 สาขานะคะ มีสาขาหัวเรือแล้วก็สาขาข้างตะวันแดงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ